ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่1พี่น้อง1พฤษภาเนาะ นะครับ1พฤษภา2568พี่น้อง นะครับเมษากะผ่านไปพี่น้อง พฤษภาเข้ามาพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องครับ พ่อใจดีนะครับเนาะสิพาไปตามแนวทาง รัฐบาลไทยพี่น้อง นะครับรัฐบาลไทยเด้อ นะครับ รัฐบาลไทย นะครับ แนวทาง ก็ สิเป็นจังไดพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยกะบ่ทำให้ผิดหวังเด้อล่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมานะครับ เมื่อเบิ่งเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องเพิ่นสิเอาแนวทางตัวใดมาฝากพี่น้องนะครับ กับพี่กับน้อง ให้พี่น้องได้ไปชมให้พี่น้องไปพิจารณา พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านได้อพี่น้องเด้อแนวทางมีเขามีรถได้ทุก หน้าที่ทุกวันทุกเวลาพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปใส่วันที่กันก่อนพี่น้องวันที่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่วันที่กันก่อนพี่น้องใส่วันที่กันก่อนโอ้ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยฝนตกกันทั้งฮ้อนอยู่ วันที่ นะครับ วันที่2พี่น้องเพราะว่าวันที่1เป็นวันแรงงานเด้อ วันที่2นะครับ พฤษภา เมษาแล้วก็พฤษภาเด้อพี่น้องนะครับ พฤษภาเด้อ พฤษภาคมนะครับเมษาพฤษภา นะครับ เมษาพฤษภานะครับ25พี่น้อง นะครับ2568เด้อ นะครับเดือนเปลี่ยนพศบ่เปลี่ยนพี่น้อง นะครับเดือนเปลี่ยนพศไม่เปลี่ยนเด้อ รัฐบาลไทยพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง รัฐบาลไทยเด้อนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทย นะครับ พ่อใจดีนะครับพี่น้องมักกะจัดขัดกาผ่านพี่น้องนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับบ่มีผู้ใดว่าเด้ออยู่กับใจพี่กับใจน้องพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยพ่อใจดีพี่น้องวิ่งบนล่างนะครับ วิ่ง บน นะครับ ล่าง นะครับ วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ พ่อใจดีวิ่งบนล่างพี่น้อง นะครับ วิ่งบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ6 9พี่น้อง วิ่งบนล่าง6กับ9เด้อ นะครับ นี่คือแนวทางพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางของพ่อใจดีพี่น้องนะครับพี่น้องมักกะจัดเด้อ ขัดกะผ่านพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดได้บ่มีผู้ใดเก่งบ่มีผู้ใดมีความสามารถปานนั้นพี่น้องนี่คือสูตรคือตำรา พี่น้องเข้าก็เข้าหลุดก็คือหลุดพี่น้อง นะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ เมื่อเบิ่งแนวทางพ่อใจดีจับคู่ให้พี่ให้น้องกันแล้วกันนะครับเพิ่นจับคู่ยังให้พี่น้องนะครับเนาะ พ่อใจดีพี่น้องนะครับเนาะ มาเบิ่งกันพี่น้อง6 0 6 1 6 3 6 4นะครับนี่คือแนวทางของพ่อใจดีเด้อพี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางของพ่อใจดีเด้อ มันเป็นแค่สูตรพี่น้อง นะครับเป็นแค่สูตร นะครับเป็นแค่สูตรแค่เลขคำนวณแนวทางพี่น้องนะครับ ความเชื่อ นะครับ ก่อนสิได้มาบ่แม่นง่ายๆพี่น้องร่ำเรียนมามีครูบาอาจารย์พี่น้องจังค่อยได้มาได้พี่น้องเด้อบ่แม่นว่าสุมสีสุมหาโลโลเล่เล่พี่น้องบ่แม่นได้พี่น้องเด้อนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมีครูบาอาจารย์เด้อ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องนะครับแต่เฮาไปเรียนเฮาก็ยังมีครูพี่น้อง นะครับยังมีครู นะครับไปบวชก็ยังมีอาจารย์เสี่ยมสอนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับ เอาพี่น้องครับชุดที่สองนะครับเนาะ ชุดที่สองเด้อ9 0 9 1 9 3 9 4นะครับ นี่คือแนวทางของพ่อใจดีพี่น้อง นะครับ นี่คือรัฐบาลไทยพี่น้องลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ ผลออกมากับบนล่างตรงๆพี่น้อง9195นะครับเนาะของพ่อใจดีพี่น้องมาลุ้นกันกับรัฐบาลไทยเข่าหรือรุดพี่น้อง พรุ่งนี้วันที่2พฤษภาคม2568รัฐบาลไทยงวดแรกของเดือนพฤษภาคมเนาะ วิ่งบนล่าง6กับ9พี่น้อง นะครับ วิ่งบนล่าง6กับ9เด้อ จับคู่60 61 63 64พี่น้อง90 91 93 94พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้หลายพี่น้อง นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆพี่น้องนะครับ พ่อใจดีก็สิมาตามเล่าพัฒนาให้คือเก่าพี่น้องนะครับต่อกันไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ อย่าหลงอย่าลืมพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยมืออื่น4 โมงแลงเข่าเรือรุดพ่อใจดีสิทำผลงานได้คือจังเล่าพัฒนา งวดประจำวันที่30ได้บ่พี่น้อง นะครับเนาะฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องอ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ